โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck ฝั่งอ่า V format เนาะก็มันไม่ได้ V standard แล้วก็ต้องเรียก V format แทนนั่นเองก็ อ่ะเป็นอี deck ข้อเป็น deck ของเบอร์มิวด้าเนาะเป็นอันจูนั่นเองอันจูก็เป็น deck ที่เล่นได้สุดๆแล้วสำหรับเบอร์มิวด้านั่นเองก็จะมา ลง deck กันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพจปัจจุบันนี้ที่ค่อนข้างจะผ่านไปหลายปีเลยเนาะแบบเกือบเป็นหนึ่งปีแล้วแหละสำหรับ deck เบอร์มิวด้าเนาะส่งท้ายภาค V อ่ะได้ของเสริมใหม่ มาแล้วเราจัดเป็นยังไงบ้างอ่ะก็มาชม list deck พร้อมกันเลยนะผม โอเคครับ ขอเริ่มไปที่ของอ่าหน้า van เลยเนาะเพราะเป็น deck V นั่นเองก็แน่นอนครับเป็น deck ขอเป็นตัวหน้า van อย่าง Perfect Performance อันจูอ่ามีอ่าสองเอ้ยมีสอง skill วะมี skill เดียวเลย แต่ skill เดียวนี้คืออ่าทำ text แล้วมันจะได้ run text ตามที่ถูกยกไปเนาะอ่า skill ก็ตามนี้นะครับอ่าช่วง vanguard ครับเมื่อนี้โจมตีสาย vanguard ครับ counter blast หนึ่งใบเลือก normal unit บังคับว่า normal unit นะอ่า ของผู้เล่นคนใดก็ได้ครับนำกลับขึ้นมือ แล้วก็จากนั้นทำความสามารถตามอ่าที่เราถูกยกเนาะอ่าความสามารถตามต่อไปนี้เลยอ่าก็สองใบมากกว่าอยู่นี้ปกหนึ่งหมื่นสามใบมากกว่าได้หนึ่งอินจิกิฟ force หนึ่งนะก็หนึ่งใบนั่นเองก็คือคุณจะเล่นเป็น gift สองก็ได้ แต่แนะนำว่า force หนึ่งถือครับ deck มันปั๊ม gift ได้ แล้วก็ text text ล่างสุดก็คือสี่ใบมากกว่าครับค้นหาการ์ดอ่าหนึ่งใบเนาะไม่จำเป็น normal unit ด้วยผมจำได้อยู่อ่าค้นหา unit เลยจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ call ช่อง rear guard ครับแล้วก็สับกองการ์ดคุณอ่ะเป็นท่าที่ง่ายๆเนาะสำหรับอันจูเป็น deck ที่อ่าหน้า van ที่ค่อนข้างจะเก่งเลยบังคับว่าต้อง ride van เท่านั้นครับผมก็อ่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ ride หน้า van ได้แต่เชื่อครับ ride อันจูดีกว่าครับผมก็ อ่ะสำหรับอันจูก็ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็ต่อมาครับเกรดสามครับเป็น อ่าตั้งเป้าหมายอย่างสมบูรณ์แบบเลเลนก้าผมอ่ะมีสอง skill เนาะ อ่า skill บนก็ไวเลเรียครับมือนี้โจมตีฮิตครับอ่าแล้วก็ ค้นหาการ์ดตัวมันเองง่ายเดี๋ยวผมก็ก็ตีฮิตเอาการ์ดจากกล้องหรือจากตบก็ได้เนาะแล้วก็หนักกับมือแล้วก็เทคล่างครับเป็น text rear อันนี้คือเป็นเทคที่บังคับว่าถ้ากดได้กดครับโคตรคุ้มครับ skill บอกว่ามือนี้โจมตีครับทิ้งการ์ดตัวมันเองสองใบในชื่อการ์ดเนาะแล้วก็ stand อยู่ในนี้แล้วก็จั่วการ์ดสองใบนั่นเองก็เป็นใบที่ลุกได้ตัวมันเอง โดยแค่ทิ้งมือสองใบเนาะแล้วก็ก่อนที่ stand อยู่นี้ได้จั่วมือก่อนปะอ๋อ stand อยู่นี้ครับแล้วก็จั่วการ์ดสองใบก็คือคุณทิ้งตัวมันเองสองใบแล้วคุณได้ stand อยู่นี้แล้วก็ได้จั่วสองแปลว่าคุณได้มือแน่ๆก็คือสองใบแล้วที่คืนมาจากไอ้ถูกทิ้งเนาะแล้วก็ถ้าคุณตีฮิตก็คุณได้หยิบตัวมันเองอ่าก็มันไม่ติด once per turn เนาะไอ text บนอะที่มาตีฮิตถ้าตีฮิตสองรอบก็ได้หยิบขึ้นมือสองใบเลยนั่นเองก็เป็นใบที่กดดันค่อนข้างจะเก่งเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าอันจูอ่ะเดี๋ยวผมให้ combo ดูเนาะสมมุติเรามีแค่สองใบหรือบนมือหนึ่งใบไม่รู้ก็ตีตีไปครับผมไม่ว่าคู่แข่งจะไม่ตีฮิตครับแล้วก็ใช้ skill อันจูตีครับ blast หนึ่งแล้วก็ยกสองใบไปนี้แล้วก็ call การ์ดไปนี้จากกองมาได้แล้วก็ตีเสร็จก็ทิ้งต้นหน้ามันเน่นแล้วก็ลุกมาแล้วก็จั่วสองใบก็เป็นท่าที่ลุก อ่าตัวมันเองได้แล้วก็ให้มันยังไงอ่ะมันเป็นท่าอีกหนึ่งท่าครับที่มันเป็นท่าค่อนข้าง cost ฟรีเนาะแต่ข้อเสียคือยืน van ไม่เก่งครับอันนี้ต้องรับข้อเสียให้ได้เนาะก็พยายามรีดรีดมันไปก็คือถ้าคุณเปิดเจอหรือคุณอยาก screw เกตคุณก็ทิ้งมันไปเลยครับก็ได้ครับผมยังไงการหาอันจูอ่ะมันมันดีกว่าครับอะไรก็ตามอ่ะก็ติดไว้สี่ใบครับเพราะว่ามันเน้นตัวมันเองเยอะอยู่ครับทั้งหาแล้วก็ทั้งต้องหยิบต้องจั่วอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็น อ่าทีรัวเนาะทีรัวก็เป็นร่างชูชู Devil State ทีรัวครับผมอันนี้ชูชูก็มาน้องเดียวๆเนาะเพราะเมื่อก่อนอะภาคเกียร์มันก็แบบมีติดชูชูเนาะแต่ตอนนี้คือมาแค่น้องคนเดียวไม่เป็นไรลูกขอรอของเสริมแม้ว่าจะไม่ได้ทำแล้วก็ตาม <laughs> เทคบนเนาะเป็นช่อง vanguard ครับเมื่อลงสนามเลือกเรียกเอ่อเลือก normal unit ของใครก็ได้บนช่อง rear guard เนาะเอ่อยกขึ้นมือถ้าคุณยกสามใบมากกว่าอ่าอยู่ได้รับพักตีบวกหนึ่งหมื่นห้าพันก็เป็นตัวที่ยกของฟรีได้ก็ไม่ได้เย่เนาะแล้วก็เทคล่างครับที่เราจะใช้จริงๆ van หรือ rear ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีครับ counter blast หนึ่งใบทิ้งมือคุณหนึ่งใบ stand อย่างนี้แล้วก็ได้รับหนึ่งก็คือการันตีลุกได้ครับก็คือถ้าคุณมั่นใจว่า trigger คุณยังเยอะแล้วก็รีดกองได้เยอะๆนะครับใบนี้จะเป็นท่าปิดอีกตัวที่การันตีว่า การันตีว่าต้องตีลุกได้เนาะก็พยายามล้อเลยเกมก็ได้ครับปั๊มสักสามสี่เกมแล้วก็ค่อยลงมาก็ได้แล้วก็มีที่เท่าไหร่ก็ออกข้างไปครับผมจับทีดัวเนาะค่อนข้างจะเก่งเลยสำหรับตัวนี้อ่ะติดไว้ใบเดียวผมเพราะว่าไว้เป็นท่าปิดจริงครับยังไง deck นี้มีท่าวนไม่ต้องห่วงครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาเนาะมาเป็นฝั่งเกรดสองเกรดสองก็มาเป็นอย่างอ่าน้องชื่อนะลูก เซเรียนจูเอรีฟอฟซิฟครับไอ้นี้ก็มีสอง skill เนาะ skill one ก็ไวเรียครับ skill เหมือนเกรดสามก่อนหน้านี้เลยครับที่ไม่ใช่ฐานะจูเนาะอ่าก็คือตีฮิต หาตัวมันเองอ่าง่ายๆครับผมแล้วก็จาก drop หรือจากกองก็ได้อ่าแล้วก็มีเทคล่างครับเหมือนเดิมเมื่อยิงโจมตีครับทิ้งตัวมันเองสองใบ stand อยู่นี้แล้วก็จั่วการ์ดสองใบนั่นเองก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะดีหนึ่งตัวแล้วก็คือเป็นปัน wave ได้แต่แค่เป็นการ์ดเกรดสองนั่นเองก็ถ้าเล่นต้นเกมแนะนำว่าเล่นน้องคนนี้ไปก่อนครับเพราะว่า base จากคู่แข่งยัง เก้าพัน หมื่นหนึ่งเนาะแล้วก็พอคู่แข่งเป็นเกรดสามแล้วเราค่อยเล่นเป็นเกรดสามก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจัดยังไงอ่ะแล้วแต่แล้วแต่สการขึ้นมือด้วยเนาะอ่ะก็เป็นอีกท่าหนึ่งไว้ท่าฟรีเนาะอ่ะก็เลยตีไว้ สี่ใบนั่นเองอ่ะแล้วก็ด้วยความว่า deck นี้เน้น normal unit เนาะผมก็เลยว่าหาตัวอะไรที่มาช่วยแห่แล้วก็มาเล่นต้นเกมได้ดีครับอย่างน้องคนนี้เลยอย่างช็อกโกแลตเอ่อช็อกโกแลตบาลูช็อกโกแลตฮาร์ดรีช็อตเต้นั่นเองผมก็มีสอง skill เนาะ skill one เป็นช่องเอ่อเป็น skill บนมือเนาะ การนี้สามารถ call ในฐานะเกรดหนึ่งได้นั่นเองก็คือคุณ ride เป็นเกรดหนึ่งแล้วคุณก็สามารถ call ในการนี้ในฐานะเกรดหนึ่งได้เองแล้วก็มีเทคล่างครับวันนี้ลงสนามครับ van หรือ rear ครับดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดแล้วก็คุณสามารถ call การนั้นลงช่อง rear guard หรือนำเข้า soul ก็ได้นั่นเองครับผมก็ถ้าการนั้นไม่ใช่ trigger คุณก็ call มาเถอะครับเพราะว่า deck นี้ยกได้แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็น trigger เนาะมัน deck นี้ยก trigger ไม่ได้ไม่เหมือนปริซึมนั่นเองก็อ่าวัดใจไปแต่ข้อดีคือช่วยหาคือยังไงมันการันตีว่าต้องแบบได้เปิดกองดูเรื่อยๆเนาะแล้วก็เล่นกับอ่าอันจูที่มันสามารถช่วยในการยกได้ตลอดอยู่แล้วก็ ไม่ได้แย่สลับตัวนี้นั่นเองครับผมก็อติเวสิไปครับผม อ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็นเกรดสองอีกสามใบครับ อ่ะเป็นคนนี้เลยอ่าไรแฮปปี้วัคเรนเอลแมนไอ้นี้แอบจะหายากครับหายากจริงๆครับตอนนี้คือแบบผมหาชีเหล่งโป้ไม่ค่อยได้เลยพูดจริงเพราะว่า promo อ่ะมัน มันผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็อยากให้ เค เค รีมา มามากเหมือนฮิวเกตสามผมยังได้มันยังอย่างมาเยอะเลยเนาะฮิวเกตสามฟอยอ่ะแต่ปัญหาคือนี่ไม่เคยลงโปรโมชั่นแข่งก็ขอวอน เค เค นะให้มันรีมาให้มันคนแบบได้เลือกได้เล่นเนาะเพราะว่าผมอะมีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่คนอื่นอะมันไม่มีอะมันมันจะลำบากครับสำหรับใบนี้มันยังยังไงก็สามารถได้ครับผมสำหรับใบนี้อ่ะก็มีสอง skill เนาะ skill one ก็เป็น skill รับ boost ทั่วไปเลยก็เมื่อถูกรับ boost ครับ counter blast หนึ่งใบครับอ่าเลือก rear guard คุณหนึ่งใบนะครับขึ้นมือแล้วก็จากนั้นถ้าคู่แข่งเป็นการ์ดเกรดสามสูงกว่าครับ call การ์ดบนมือคุณหนึ่งใบก็แปลว่าปั่น wave ได้นั่นเองครับสำหรับตัวนี้ก็คือผมจะให้อยู่อีกหนึ่งข้างครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นปั๊มฟอร์แล้วก็การตีเพิ่มได้หนึ่ง wave แค่ขอเสียหนึ่ง blast กับขอมีตัว boost ให้กับมันอ่ะแล้วก็มีเทคล่างครับที่ค่อนข้างจะได้ใช้เหมือนกัน ก็ทิ้งบนมือครับจนมือแล้วก็ดูการ์ดห้าเป็นสุดครับถ้า vanguard ของเราเป็นการ์ด เกรดที่ไม่เกินเกรดหนึ่งอะเนาะอ่ะคุณสามารถจ่ายค่า call ได้ถ้าจ่ายครับดูการ์ดห้าเป็นสุดแล้วก็จากนั้นเลือกการ์ดเกรดที่ไม่เกินเกรดสองเนาะหนึ่งใบขึ้นมือนั่นเองแล้วก็สำการ์ดคุณก็เป็นการ์ดที่ไว้การันตีหา life นั่นเองครับผมไว้ช่วยกันตอนที่เราเกือบสกูเกตแล้วอ่ะใบนี้ก็มาช่วยในการหาเกรดให้เรา life นั่นเองครับผมก็สำหรับใบนี้ก็ตีไว้สามใบก็พอเพราะว่ารับ boost อ่าอย่างหนึ่งคือ deck นี้ยังไงก็ตามครับมันยกขึ้นมือใหม่ใช้ใช้เรื่อยๆมันไม่ต้องใส่เยอะขนาดก็ได้ครับผมสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะต่อมาครับอ่าด้วยความว่ามันเป็นคู่เนาะผมก็เลยขออนุญาตอ่าเอามันตัวคู่มาเลยเนาะอย่างเพอร์ล่ากับเพอร์เล่นั่นเองครับผมก็สอง skill คนนี้คือต่างคนต่างโยนพานะบอกก่อน skill อ่ะอาจจะเหมือนให้ตัวมันเองแต่ความจริงแล้วไม่มันบอกชื่อครับชื่อให้เพื่อนคนอ่าอีกอีกใบหนึ่งนะอ่าแล้วก็สอง skill อ่าทั้งสองคนนี้มี skill เดียวกันก็คือการ์ดใบนี้จะสามารถใส่ได้เพียงแค่หนึ่งใบในกองเท่านั้นก็คือไม่สามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งแล้วอ่ะต้องพูดนี้ ก็ไว้ว่าเพื่อนๆถ้าเล่นพรีเมียมก็สามารถใส่ชื่อเก่าได้เนาะก็เป็นท่า bug กันเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะโยนให้ตัวนี้แทนเลยอ่ะแต่ก็เชื่อครับเล่นแบบนี้ดีกว่าครับอ่ะก็มีพูดให้ครับสองสองตัวนี้คือถ้ามีต่างคนต่างมีอยู่บนบอร์ดครับอ่าทั้งคู่ก็คือตัวนี้จะยืนสองหมื่นแปดพัน สองคิเท่ากันอ่าเท่ากันเลยนะ base ยืนคือสองหมื่นแปดพัน สองคิถ้าคู่แข่งไม่มียิงบอร์ดหรือยังไงก็ตามลำบากครับเพราะว่ามันยืน base หนามากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่กับ deck อันจู deck อันจูสามารถช่วย search หาอีกหนึ่งใบได้เองเหมือนกรณีเรามีน้องเพอร์ล่าและเราจะมีเพอร์เล่แล้วก็ให้อันจูลากเพอร์เล่ได้เองผมก็มายืนยี่แปดเนาะถ้าคู่แข่งไม่มีบนบอร์ดก็เป็นท่าอีกน่ากลัวอีกท่าหนึ่งเลยแล้วก็ก็นี่อ่ายังไงอ่ะมีบนบอร์ดอยู่แล้วก็คืออันจูตีทีหลังแล้วก็ยกไปนี้หนีไว้ไม่ให้แบบยิงบนบอร์ดแล้วก็ มันตีสองทีมันปล่อยยากครับยังไงก็คือบังคับกัดไปนี้เจอแล้วก็ระวังให้ดีครับสำหรับใบนี้แล้วก็ ให้มันตีหนึ่งคู่ไว้ยังไงด้วยความว่า deck แอดจูครับถอดไม่ได้เลยครับผมแล้วก็ต่อมาครับมาพูดถึงฝั่งเกมหนึ่งและเกมหนึ่งแน่นอนครับเป็นน้องอย่าง Mermaid Idol Senna นั่นเองผมก็มีสอง skill นอก skill บนก็บอกว่ามีในการแถวเดียวกับมันอยู่นี้บวกห้าพันแล้วก็มีเทคล่างครับสามารถเลยเมื่อลงสนามครับ van หรือ rear ครับดูการ์ดห้าไปสุดหยิบการ์ดเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบถ้าคุณทำการหยิบทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็สับการคุณนั่นเองก็เป็นช่วยหาหน้า van เนาะแล้วก็ boost สิบสามไม่แย่ครับผมสำหรับใบนี้อ่ะต่อมาครับเป็นใบหนึ่งใบที่ key หลักเนาะแต่ผมใส่แค่สองเนาะเพราะว่าผมอยากใส่ที่กินตัวอื่นนั่นเองอย่าง Rutting Cornet Far อ่ามันชื่ออะไรนะลูกฟาเนซ่าวันนี้ผมก็มีอ่า skill เดียวเนาะเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีหรือ boost ครับนำการ์ดเกรดเป็น cost เนาะ cost บอกว่า cost ก่อนนะไม่ใช่ไอโซไม่ใช่เป็น cost นะนำการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าคุณจากอ่า drop zone คุณกลับไปใต้กองการ์ดคุณแล้วก็นำนี้เข้า soul ครับจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองก็เติม soul แล้วก็ได้จั่วมือด้วยนะแล้วก็เป็นการวนเกรดสามและแน่นอนครับมันบอกว่าการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าแปลว่า heal ก็ได้ผม heal ที่เป็นเกรดสามมันไม่ได้บอกว่า normal trigger อะไรก็ค่อนข้างจะดีครับสำหรับตัวนี้หรือว่าวนที่รั่วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้แย่ครับผมว่าทีเดียวเราใส่ไปเดียวเนาะอ่ะก็เลยติดไว้สองใบก็พอครับผมมาเล่นต้นเกมเลยอ่ะแต่ก็ต่อมาครับเกมหนึ่งอีกหนึ่งสองตัวที่ผมว่าค่อนข้างจะแบ่งเนาะแล้วก็ไม่ no limit อะไรตอนนี้ก็ดีแล้วแหละสำหรับ format V format เนาะก็เป็นน้องอย่างเชื่อนะลูกปริซึมแห่งน้ำที่ส่องประกายครับมิสโทอาก็มิวมิวโทอาดีลูกอ่ามีสองเออมันมี skill เดียวเนาะแต่แค่ van หรือ rear ครับเมื่อลงสนามครับ van หรือ rear soul blast หนึ่งใบอ่าผู้เล่นทั้งสองฝั่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นถ้า vanguard ของเราเป็นการ์ดเกรดสามสูงกว่าครับผู้เล่นทั้งสองฝั่งจั่วการ์ดอ่า call การ์ดมันมือหนึ่งใบแล้วก็ความสามารถของการ์ดใบนั้นที่คู่แข่ง call มานะความสามารถ auto จะไม่เกิดแต่ของเราเกินนะของเราเฟียไหมก็ไว้เป็นท่าที่เอาไว้กรณีแบบเราไม่มีบอร์ดจริงๆครับไม่มีแบบให้มันครบสี่หรือยังไงแบบเต็มที่เราจั่วแล้วก็ยังจั่วไม่เจอ normal ก็อย่างน้อย ขอมือคู่แข่งหนึ่งใบได้ แต่อยู่ว่าคู่แข่งจะ call อะไร ส่วนใหญ่คู่แข่งไม่จะไม่ call trig ครับเพราะว่า trig เขาต้องเก็บไว้กันนะเขาไม่รู้ call trig ทำไมก็เป็นท่าไว้การตีให้อันจูช่วยในการยกสีได้นั่นเองแล้วก็เป็นท่าไว้เล่นยก boost ไอ เขาเรียกอะไรยังไงอะเหมือนอันจูเลือก call มาเนาะมันลงจากไหนก็ได้ van rear ครับ soul blast หนึ่งใบแล้วก็ call อีกหนึ่งใบหนึ่งก็จะได้ปั่นสอง wave นั่นเองก็ไม่ได้แย่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าเนาะอันนี้อันนี้บอกก่อนก็เลยเหลือสองแล้วผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบ แบ่ง wave อะเนาะก็แบบโยนข้างหนึ่งแล้วก็ข้างหนึ่งอะไรต่ออีก อันนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ว แต่ก็เพื่อนๆก็เล่นได้ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูลองลองไปเล่นท่า combo ดูครับอันจูยังไงไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันมีหลาย combo มากแต่ผมเล่นเป็นท่าเดียวนะเพราะว่าผมเล่นท่าเป็นแวไอ้น้องเรียนลูกอ่ะเออก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าจะเป็น force เปล่าแต่ผมเล่น force ข้างเดียวอ่ะอะไรวันนี้โอเคก็ติดไว้สองใบนั่นเองครับผมเพราะว่ายังไง deck นี้สามารถ อ่าค่อนข้างยกได้อยู่แล้วครับก็คือยังไงก็ต้องอยู่บนบอร์ดหรือไม่อยู่บนมือนะครับนั่นเองครับผมก็ต่อมาครับเป็นจิตวิญญาณอันเป็นกากาครับนิคิต้าครับไอ้นี้เป็นใบที่ผมเพิ่งใส่เนาะเพราะแบบยังไงอ่ะผมไม่ได้แทบไม่ได้ตามเพจของ Vanguard เลยนะเนาะแล้วก็เออมันมีออกมาไม่เธอแล้วก็เออลองใส่แล้วก็ลองดู list ต่างประเทศก็ไม่แย่ครับแล้วก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะเก่งครับอ่ามันเก่งพอๆกับเอลลี่เลยเว้ยแต่แค่ว่าเอลลี่มันได้วนกองใบนี้ไม่ได้วนกองครับแต่มีเทคความโกงมันใบหนึ่งครับอ่าจานเทคให้ดูครับมี skill บอกว่าเมื่อลงหรือ rear เอ่อเมื่อลง rear หรือลงเข้าสู่ช่อง G Guardian อ่ะ soul blast กี่ใบก็ได้ครับผมต่อจำนวนการ์ดที่ทุน soul blast ครับนี้ได้รับพังตี้ ห้าพัน แล้วก็ shield ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่คุณถูก soul blast ด้วยสวัสดีนี้เนาะถ้าคุณ soul blast สามใบมากกว่าครับคุณได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองก็ปกติผมจะไม่ได้เอามาแบบลง rear แล้วก็กดเทคเนาะผมจะเอามาไว้การ์ดมากกว่าเพราะการ์ดเราต้องสำคัญมากกว่าเนาะไงบุกอะเราบุกแรงอยู่แล้วอ่ะก็ ปกติจะสัก soul blast สามสี่ห้าอะไรประมาณนี้ก็ได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบด้วยโอ้เป็นการ์ดที่แบบค่อนข้างจะแรงนะเหมือนสมมติการ์ดไปอ่า soul blast สามบวกหมื่นห้าแล้วก็ได้จั่วหนึ่งด้วยก็ค่อนข้างจะดีเนาะเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยการ์ดนั่นเองครับผมสำหรับตัวนี้เลยติดไว้สองใบเองครับผม ต่อมาครับเป็นเกณฑ์หนึ่งใบสุดท้ายแล้ว ผมติดไว้ครับสำหรับ Incredible Carrier Spear นะผมด้วยความว่า deck เรามีเกียร์สามเยอะ แล้วก็เรามีอันจูเรามีน้องเกียร์สามที่เก็บอ่าที่มันทิ้งตัวมันเองเนาะแล้วก็อ่าแล้วลุกมันเองได้เนาะการมีน้องคนนี้เอามาช่วยในการวนตัวมันเอ่อวนที่ว่าผมพูดถึงการอันนี้สองตัวหน้าแวนกับเอเลียที่มันลุกได้มันสามารถทำให้เรามีเอ่อเลียที่มันจากเกาะมาคอมาได้เว้ยอ่าให้มันมีตลอดหรือ อ่าแต่ที่รัวผมไม่ได้ใส่ซองไงเออก็นั่นแหละก็ให้มองว่าเป็นภาพนี้เออรวมถึงนะมันผมมีอีเฟกหนึ่งก็ก็คือคุณสามารถ call heal แล้วก็ call น้องคนนี้ไปเพื่อเอา heal แปะกับใต้กองก็ได้นะผมแต่ผมจะเล่นท่านั้นกับพิซึมมากกว่าเพราะพิซึมมันยก trigger ได้นั่นเองผมแต่อันนี้ยก trigger ไม่ได้ก็ไม่ควรหาทำครับเอาวนน้องเกณฑ์หนึ่งยัด soul ดีกว่าครับอ่ะผู้นี้ก็คือไว้ทำหน้าที่หายเดมเป็นยังไงก็ตาม deck นี้ด้วยเพราะว่ามันมีรับ boost เนาะก็เลยใช้บัตเยอะนิดนึงแล้วก็ มีน้องวนหายเดมสักใบหนึ่งผมว่าอุ่นใจมากกว่าครับอ่ะปกติเจอการ์ดเต็มนี้ก็ได้วนช่วยวนเนาะแล้วก็มีการ์ดช่วยวนในขณะที่ deck มันชอบลิกกองเยอะเกินบางทีก็ไม่ดีครับผมอ่ะก็เลยติดไว้หนึ่งใบนั่นเองอ่ะแล้วก็ฝั่ง trigger ผม trigger แน่นอนครับเป็นคีย์แปดครับด้วยความ deck นี้เน้นเร็วเนาะแล้วก็ยังคงดอสี่ครับต่อ พี จี ก็ deck สมัยนี้มันตีแรงมากครับถ้าไม่มี พี จี ก็มี พี จี ไว้อุ่นใจกว่าครับอ่ะฮิวครับฮิวเป็นการ์ดเกรดสามครับสี่ใบแล้วก็ตัวเริ่มครับหนึ่งใบเป็นตัวเริ่มมีแล้วก็เป็นตัวเริ่มใหม่เนาะก็ถ้าเริ่มหลังก็อะไรได้คุกชิวอันนี้ก็แก้เทคอยู่แล้วอันนี้ต่อให้คุณ เล่นเป็นตัวเริ่มอะไรคุณก็ได้ถึงนี้หมดเลยเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมาครับพูดถึงส่วนที่มันอยู่นอก main deck นั่นเองด้วยคำว่า deck นี้ปั๊ม gift ได้ผมจะเลือกแค่ gift force หนึ่งนั่นเองเพราะว่า deck เงือกเนาะก็ทำแต่ gift force หนึ่งนั่นเองก็ไม่น่าใช้ force อื่นแล้วแล้วก็มีโพสอ่าไม่ใช่โพส quick shield ครับหนึ่งใบเอามา quick shield การ์ดสองมือครับก็นี้เริ่มหลังนั่นเองก็ให้ห้าผมสำหรับ อันจูเนาะรีบประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะมาฝั่งต่อของรีวิวคร่าวๆกันครับผม อ่าต้องพูดอะไรไงวิธีการเล่นคร่าวๆดิอ่ะโอเคครับคราวนี้มาฝั่งสาธิตการเล่นเนาะขออนุญาตอ่าให้มันเซตดีก่อนอ่ะเซตการ์ดบนมือประมาณนี้เนาะก็มีรับ boost ที่จริงอ่ะมีไม่มีก็ได้ครับแต่ขอแค่แบบมีไว้ก็อุ่นใจกว่าเนาะน้องเซตหน้าไว้ไล่แว่นแล้วก็หน้าแว่นแล้วก็เกสองให้เยอะๆครับมาช่วยแห่ต้นเกมไม่ว่าจะผมจะไม่ได้นะอาจจะบอกเหตุผลก่อน ถ้าแห่ต้นเกมไปแล้วคู่แข่งรู้ว่ามือเราไม่ค่อยมีเรียน normal ให้ยกน้องก็ไม่ควรแห่ครับก็แค่มาคอให้มันทำเทคเฉยๆครับนั่นเองอ่ะนะครับเรื่องบทบาทพีวันได้เปรียบกว่าครับ deck นี้ไม่ขออะไรเลยเว้ยอ่ะสแนปไปกาวผมเป็นชิสกูนั่นเองผมอ่ะเข้าถึงครับจุดการหนึ่งใบ อ่ะจอดอโอ้โหซึมเลยลูกอ่ะไรครับเป็นเซนหน้านั่นเองเอ่อแล้วครับจั่วก่อนอ่ะเป็นจิชอตเต้นะ skill ครับเปิดห้าใบอ่าเลือกเกรดสามเลยก็ได้ครับผม แต่คุณต้องทิ้ง อาร์ พี จี คุ้มเปล่า คุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเหตุผลครับเพราะว่าด้วยความว่าเราเริ่มก่อนเนาะเราไม่ได้สนอะไรขนาดนั้นแล้วก็การมี อ่าเขาเรียกอะไรอะ normal เยอะๆไว้บนมือก็อาจจะดีกว่าครับเพราะว่ายังไงอะเราต้องการยกเนาะแล้วก็ทิ้งดอไปครับแล้วก็ skill ของรีช็อตครับขอชนะเกณฑ์หนึ่งนั่นเองแล้วก็ผมขอหลังนั่นเองเพราะว่าเราเริ่มหลังเนาะให้เริ่มก่อนไม่ได้ตีครับอ่ะขอเคียบก็เออขอคีบไม่ได้ต้องยัดคีบไปครับแล้วก็ผ่านครับก็โดน damage ไปครับไปเกณฑ์สองก็เลยครับจบการหนึ่งใบโอ้เจอกับน้องคนนี้แล้วคุณจะเลือกทิ้งก็ได้นะอ่ะผมเลือกทิ้งมันมีเยอะแล้วเปิดห้าครับชุบอ่าโอ้โหคีบหมดโอ้โหเออรีช็อตเออได้สักใบครับโอ้โหแบบ ผมอะไรเนี่ยคีสาม <laughs> นั่นแหละครับปัญหาผมมีเกรดสองมันตกเต็มไปแล้วหนึ่งใบคือการตีว่าคุณจะเล่นท่าเควสนั้นยากมากครับขึ้นมือเนาะแล้วก็ ride ครับผมจะเลือก ride เป็นรีช็อตเตอร์เลยนั่นเองแล้วก็ skill ครับดูหัวกองครับคอเป็นน้องเส้นหน้าหลังไว้เลยเอ้ย เส้นหน้านั่นแหละดีละแล้วก็ เอ่ออยากอยากได้ dam เข้าเปล่าวะต้องถามอีก อืมมือผมก็ค่อนข้างจะดีอยู่เนาะผมก็จะเลือก call ฝั่งนี้แล้วกันแล้วก็สับมันนี่เดี๋ยวผมมีเหตุผลครับว่าทำทำไมอ่ะไว้ตีครับมือมืออะไรแบบนั้นเองก็เช็คครับเป็นน้องเกณฑ์หนึ่ง แต่ก็ตีครับสองสามคือถ้าผมไม่ได้ติดปัญหาเรื่องน้องคนนี้ตกเต็มนะผมจะเลือก อ่า ride van ไปเลยแต่ปัญหาคือตกเต็มแล้วผมก็เลยเลือกเล่น rear แทนอ่ะเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมอ่ะสมมติคู่แข่งแบบอ่ากัก dam ไม่ให้ dam ผมอ่ะก็วันนี้ก็เลยครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจบเป็นฮิวเนาะ อ่า ride ไปเลยครับอันจูอันจูก็เลยนะครับฟอร์สครับผมยัดข้างนี้ไปเลยครับคืออยากให้มันฮิตมากครับอะไรก็ตามตอนนี้อ่ะ call ไปครับสำหรับ น้องฟลาซิฟครับแล้วก็ call เกสามไปเกณฑ์หนึ่ง call ดีเปล่าวะอ่าที่จริงก่อน call เดี๋ยวก่อน call พวกนี้นะผมขอยัด call ริชอตเต้หลัง van เลยครับเพราะเรายังไงยกครับไม่ van มาตีเลยแล้วอ่ะได้เกณฑ์หนึ่งเนาะ call มาเลยค่อนข้างจะดีเนาะแต่ไม่มีเกณฑ์สามไม่เป็นไรครับเอามาเป็นเรียที่มา boost เฉยๆเลยอ่ะ call น้องรับ boost ไปอ่าจริงๆไม่มีผลครับเพราะว่าเรายังไงบาสเรามีแค่ใบเดียวเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคู่แข่งยังไม่เป็นเกรดสามเรารีบเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์ครับตอนนี้ก็เลย call ไปคนนี้อย่างน้อยก็ตีปัดยี่สิบเอ็ดเนาะตรงนี้แล้วก็ call น้องกินซองมา อืมนั่นเองที่จริงอ่ะเพื่อนๆจะปัดพาวก็ได้เว้ยแต่พาวข้างนี้แรงมากนะอ่ะผมเผื่อกลัวคู่แข่งตก trig เนาะผมก็อ่ะข้างในก็ตีฮิตก็เทงหมดครับอ่ะยี่สิบเอ็ดครับไซแวนอ่ะคู่แข่งอาจจะปาฮิวหรือกาดมืออะไรไปเกียร์สามนั้นผมก็ยังตีเข้าอยู่ครับสำหรับตัวนี้สามหมื่นสามครับไซแวนนะสมมุติกรณีแบบตีฮิตนะแบบอ่ากรณีคู่แข่งแบบ ไม่รู้เสียแล้วว่าตีฮิตว่าท่าเรามันเป็นท่ายังไงแบบ เราบอกแหละแต่แค่คู่แข่งไม่ถามนี้ <laughs> โอเคผมเพราะว่าตีข้างนี้ตีแรงมากจริงครับข้องไหนตีก็ได้ฮิตก็ได้ครับผมยังไงก็ได้ขึ้นมือยังไงผมก็เล่นท่าสอง wave ได้ครับถ้ากรณีคู่แข่งแบบ อ่ายังไงก็ต้องปล่อย van อยู่แล้วเนาะก็ van ตีครับ skill blast หนึ่งใบครับผมเลือกยกไปเลยห้าใบครับผมเพราะว่าสุดท้ายอยู่บนบอร์ดไปนานไปก็ไม่ดี ได้ทุกเทคครับ van บวกหมื่นครับได้หนึ่ง gift แล้วก็ค้นหาการ์ด normal ไม่จำเป็น normal เนาะหา unit อะไรก็ได้ครับผมเลือก call น้องคนนี้เลยฟาซิฟนั่นเองครับผมเพราะว่าเรามีบนมือหนึ่งใบจากที่เรายกแล้วก็หนึ่งใบที่เราจัดตีฮิตเนาะแปลว่าการันตีว่า อืมเราหาได้แล้ว <laughs> ก็เป็นท่าฟาร์มฟรีต่อไปนะครับผมก็ van ครับตีอยู่ที่ยี่สิบสามนั่นเองก็สมมติคู่แข่งอาจจะปล่อยไปอ่ะก็ ทวิตให้เช็คครับเกณฑ์หนึ่งเช็คครับคีอ่ามีกรณีนี้มีหลายอย่างมากครับ คุณจะให้คีแวนหรือจะให้ข้างนี้กรณีนี้ผมจะเลือกให้ออข้างนี้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมให้ออข้างนี้ไปผู้เข่งก็จะโหแล้วโอ้ทำทำไมครับอ่ะก็ดีครับตีที่สี่หมื่นนั่นเองผม skill ครับ ทิ้งมือตัวเองสองใบนั่นเองก็ลุกครับแล้วก็จุกการ์ดอีกสองใบอืม อืมได้เกรดสองแล้วอ่าเพอร์ล่าเออถ้าเรามีเพอร์ล่าเราสามารถหาเล่นเพอร์เล่ได้นะแต่ผมจะไม่เล่นท่านี้นะผมเพราะว่าท่านี้มัน basic แล้วจะให้มันจั่วติดขึ้นมาเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่ามันจะขึ้นเปล่าอ่ะคนนี้ก็ตีอีกหนึ่งรอบครับสี่หมื่นอ่ะสมมติรอบนี้ตีฮิตครับเขาเริ่มการไม่อยู่สองคีไปอ่ะเขาโดนสองคีไปรอบหนึ่งอะไรนั่นเองอ่ะก็อาจจะโดนสักสอง damage ไปครับอ่ะเกสาครับคีครับเอาไว้ไปแล้วก็คู่แข่งอาจจะมันไส้เลียสักรอบหนึ่งพอเราตบทิ้งน้องอัมไปครับอย่าละไงเราก็มีน้องท่าน้องเกสามเล่นต่อนะครับเรายังมีท่ากันต่ออ่ะแล้วก็ที่การทีไปแล้วเนี่ยผมเพราะว่าเรามีท่าวนอยู่ครับเข้าเธอครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจบไปนะจูโอ้ยเก่งครับเก่ง <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับไลค์อะไรครับอ่าเป็นอันจูเนาะแล้วก็ฟอสจันหนึ่งข้างครับอ่าด้วยความว่าบ้านเราเหลือเยอะเราสามารถเล่นท่าคนนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่นกันว่าเล่นท่ายังไงอ่าไม่มีเกียร์สามให้หายเดมไม่เป็นไรครับผมเราก็เล่นธรรมดาครับอ่าใช้อันจูหรือว่าเทคน้องเกณฑ์หนึ่งก่อนดี อืมได้หมดครับอ่ะผมขอเลือกเล่นท่าน้องกินหนึ่งนะ skill น้องกินหนึ่งครับ soul blast หนึ่งใบครับผมเลือก soul blast ตัวที่มันโอ้เนี่ยท่าเออได้แล้วผมก็เลือกคออ่าเลือกอ่า soul blast ไปนี้ไปเนาะทั้งสองฝั่งจบกันหนึ่งใบครับอ่ะจอไปเกรดสามอุ้ยผมท่า quest ติดแล้วครับสำหรับเกรดสามตัวนี้หวานเจี๊ยบครับแล้วก็ทั้งสองฝั่ง call มือหนึ่งใบนะผมเลือก call คนนี้คู่แข่งก็ call ไป text ไม่เกิด auto แล้วก็ skill ของริชเต้ครับดูการ์ดหกกองหนึ่งใบครับอ่ะดูเป็นริชเต้โอ้อืมเลือก call เลยดีเปล่า call เลยก็ได้ แปลว่าเกรดสามเราจะไม่เล่นแล้วนะถ้าถ้าเรา call นี้เฮ้ยไม่ได้ดิเกรดสองถ้า call ไป ปั๊บ เล่นท่าลุกไม่ได้โอ้โหซึมไปครับก็คือแบบเปิดหัวกองนี้ไปครับผู้นี้แต่ไม่เป็นไรครับเรามีท่าน้องกาดแล้วปะเออไม่มียังไม่มีอ่ะ คือ call ไปไม่คุ้มครับเพราะยังไงบอลเราก็มีเนาะยัดโซ่ไปเลยครับโอ้โหกูเข่งงงครับไม่ไม่ call เรามีเลชเต้ใบเดียวก็พอครับพูดตรงๆเลยตอนนี้ก็คือถือซะว่ารีกองไปนั่นเองครับผมอ่ะขอเป็น call ไปนี้ครับรับ boost ครับแล้วก็ call น้องอย่างหายเดมแล้วกันครับมามาวนน่าจะดีกว่าครับตอนนี้อ่ะ skill ครับแล้วก็อ่ะวนไปครับ ชุบแล้วก็เข้าชั้นหนึ่งใบอ่ะเออผมว่าเล่นไอ้น้องคนนี้ไว้เล่นท่าเธอน่าจะดีกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่นให้กันว่าตัวยังเป็นยังไงอ่ะ call น้องเกรดสามไปแล้วเออหรือว่า call เกรดสองดี เกรดสามก็ ไม่ต่างกันเนาะจะไม่ว่าคุณ boost ก่อนอ่ะ call มันนี้ไปก่อนเลยก็ได้ อืมเผื่อเขาให้ hit text อะไรเนาะก็ขู่เข้าไป แปลว่าคุณต้อง boost ก่อนนะอ่ะถ้าเล่นแบบนี้อ่ะก็ให้ข้างนี้ boost ไปเลยครับผมจะเป็นตีที่สามหมื่นโอ้โหไม่ใช่สามหมื่นสี่หมื่นแปดครับใส่ van แล้วก็ข้างนี้ตีครับ อ่าเขาจะให้ฮิตเปล่าวะถ้ามัน boost แล้วนะก็เอาสมมติคู่แข่งการมิดนะเขาไม่รู้ว่าเราจะยกอะไรอ่ะผมยกไปนี่ไปครับตีสามลงใส่ van อ่ะ skill ก็ blast หนึ่งยก rear หนึ่งใบแล้วก็ call มือหนึ่งใบครับอ่ะ call เป็นอย่างอ่ะเซเลนกาครับโอ้โหคู่แข่งงงแล้วมาเจอเปลี่ยนท่าแปลกๆแล้วก็ตีแล้วครับเป็นสี่หมื่นสามครับ hit text ไม่รู้ถ้าไม่ฮิตก็ไม่เป็นไรเรามีครบสองใบแล้วแล้วก็ vanguard อันจูตีเลยครับเออเราหนึ่งบาทเลยปะเออหนึ่งบาทแล้วเพราะเราลืมไปมีไฮเดฟก็ว่าอยู่ทำไมบาทมันคว่ำน้อยครับบาทหนึ่งครับยกห้าเลยครับผม ชุบโอเคแล้วก็คุณได้ van บวกหมื่นแล้วก็ได้ยูนิกิฟอร์สอีกหนึ่งใบครับอ่ะกรณีนี้ผมก็ลืมไปนะว่าถ้ากรณีนี้คุณตีไม่ฮิตรอบที่แล้วเกรดสองคุณสามารถเล่นคอน้องคนนี้แล้วก็เก็บเกรดสามได้เลยแต่ผมไม่มีเกรดสามตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นครับขอไปเล่นเล่นเก้า เอามาเล่นท่าต่อกันต่อนะครับผม ชุบที่จริงอ่ะคุณสามารถ call น้องเกรดสองหนึ่งทำท่าวนลูปอะไรได้อีกแต่ผมเลือกเล่นท่านี้ครับ safe กว่าครับบาสไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นด้วยครับถ้าเล่นท่านั้นบาสปัดเปลืองเลยครับผม อ่ะก็ตีอยู่ที่ห้าหมื่นสามแล้วข้างนี้อ่ะสองหมื่นสามครับใส่ van อ่ะข้างทีละข้างทีได้ครับเช็คครับดอพาข้างนี้ไปจบกันหนึ่งใบครับแล้วก็โอ้โหโจทีโร่โอ้ซึมแล้วลูกอ่ะดอครับออกไปโอ้โหข้างอีกโจหนึ่งโอ้โหอ่ะโจโลกินหนึ่งแล้ว quest ติดแล้วครับผมสามารถเล่นท่าได้หลากหลายอาจจะมาดูกันว่าท่าผมหลากหลายเป็นยังไง อ่ะอันนี้ก็ได้สองหมื่นเนาะเป็นโอ้สามหมื่นสามสี่หมื่นเจ็ดหมื่นสามครับเซเว่น skill ครับมาตีแทงตัวนามันเองครับแต่ข้อเสียว่าตีบนโฟเทอร์นะไอเทคลุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกียนทำท่าวิจิลุกลุกครับอ่าจบก้าสองใบครับจัวฮิว จัวเกสองไม่ไปไม่เสียหายครับอ่ะก็ตีหนึ่งรอบครับอ่ะสมมติตีฮิตสักหนึ่งรอบเนาะอ่ะแบบคู่แข่งแบบมันตีแค่ทีเดียวเนาะมือนี้ก็แบบตีแรงด้วยอ่ะก็จะ turn ครับอาจจะโดนสักสองเมตรอ่ะเป็นคีออแวนแล้วก็คีออแวนโอ้โหผมว่าคีไอ้สามใบที่ติดกันคืออันนี้ <laughs> โอ้ยกาดสักสองพันไอ้นี้กาดอาเซฟอันนี้ไป อืมพีจีพีจีทิ้งอันนี้อ่าแล้วก็ทิ้งเกสองนี้ไปกาดมีน้องเกหนึ่งเกสามสักใบอ่ะแล้วก็ปานี้ครับเข้า turn ครับเจอกันหนึ่งใบเพราะเรายืนตั้งสามหมื่นสามเนาะเออไม่มี ride van ครับไม่เป็นไรเออสาเหตุที่ว่าผมยอมนั้นเผื่อฟุก ride van หน่อยแต่เชื่อครับมันไม่น่าจะ ride van หลายรอบขนาดนั้น แน่นอนครับผมขอเล่นเป็นคนไหนดีอะน้องเกณฑ์หนึ่งนี้ก็จำเป็น อันเนี้ยสามารถช่วยในการอ่าจั่วได้นั่นเองอ่าเออเดี๋ยวผมเล่นท่าอีกท่าหนึ่งผมรู้แล้วเล่นท่าอ่าคอเป็นน้องลิชอตเต้ก่อนครับยังไงก็ตามมารีดกองดูกองคมก่อนอ่าไปกินหนึ่งโอ้โห เจอนี้ผมก็ต้องเล่นท่ามันที่จริงอ่ะ โอ้มันเล่นท่าได้หลายท่าครับมันมันแล้วแต่จริงๆครับอ่าแล้วแต่บุกจีคนอ่ะผมไม่เล่นท่าวนแล้วกันครับอ่าเล่นแบบนี้ไปสวัสดหนึ่งใบครับทั้งสองฝั่งจุดกันหนึ่งใบครับจะเป็นน้องกินหนึ่งโอ้ไม่แย่ครับแล้วก็ข้อมือหนึ่งใบนะผมผมเลือกคอเป็นคนนี้เลยรับบูทนั่นเองชุบ อ่ะแล้วก็จะได้วนต่อ <laughs> turn นี้อ่ะเดี๋ยวผมเล่นท่าเพื่อลากเพื่อเล่ก่อนแล้วกันนะผมให้มันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะโชว์สักท่าหนึ่งก่อนอ่ะท่าท่านี้ไปก่อน อ่ะก็เป็นท่านี้เนาะไอ้นี้อาจจะไม่มีอะไรแรงมากครับอ่าหรือเปล่า <laughs> อ่ะคือแบบอยากคุยเทคเลยวะอะไรนี้คู่แข่งไงคู่แข่งเห็นผมมือหนึ่งใบนะคราวนี้คู่แข่งพยายามไม่การครับ เอ่อต้องพยายามการดอีกตรงพวกนี้ห้าหมื่นสามบวกไปพันหกหมื่นหนึ่งครับใส่แหวนอ่ะแล้วก็คานิตี้ครับอันนี้ตีที่สิบแปดเองอ่ะมันยังไม่แรงครับปาร์ตหนึ่งครับยกหนึ่งใบครับ คอมือหนึ่งใบแน่นอนครับผมเลือกคอเป็น <laughs> เพอร์ล่านั่นเองผมก็เป็นท่าสองขี้ไปนั่นเองผมอ่ะอย่างหนึ่งคือกรณีคุณมันไม่มีเกสาอยู่บนบอร์ดเนาะคุณสามารถคอใบนี้ตี อ่าเขาเรียกแหละตีสองคีได้สองรอบเหมือนกันเนาะเหมือนสองข้างเลยแต่แค่แบบข้างหนึ่งจะแรงพกฟอสมากๆครับอะไรแบบนี้อันนี้ก็พาวจะบวก เป็นยืนสองหมื่นแปดเนาะเพราะพาวมันคู่กันแล้วครับคอนเปลี่ยนพาวบูทเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนครับเหมือนตัวบูทหายพาวก็หน้าก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้จะเป็นสามหมื่นแปดครับใส่แวนไปอ่ะข้างนี้ก็เป็นสองหมื่นแปดบวกอีกสี่กิฟครับหกหมื่นแปดสองกิฟโคตรจะแรงครับอ่ะแวนตีครับบ้านหนึ่งใบแล้วก็เลยนะครับผมเลือก ยกห้าใบเลยผมยกนี้ก่อนนะครับได้อิมกิฟฟอร์ดอีกหนึ่งใบนั่นเองผมชุบ อ่าแล้วก็เออลืมไปว่าเราเล่นท่าหายเดมได้นะถ้าเรามีน้องเล่นก้าอยู่เบาะซึ่งผมไม่ได้เล่นไม่เป็นไรครับเราห่วงรีช็อตนะที่จริงไม่ห่วงไม่ควรห่วงรีช็อตครับอ่าคอหนึ่งใบที่คออะไรทีเนี้ยโอ้โห น้องเลเลนก้าชิบหายแล้วเลนก้าโอเคมียกอยู่โอ้ผมลืมไปว่ายังมีเลเลนก้าหนึ่งใบโอเคผมเล่นท่าวนได้อีกรอบก็คือมันกรณีแบบเราสามารถวนเลเลนก้าได้เราสามารถเล่นได้อีกรอบในนี้ครับผมก็อ่ะมาตีที่สองหมื่นสามเหมือนเดิมครับอ่ะก็สองได้เอาเช็คครับดอพาข้างอีกเจ้าหนึ่งเอ่อคีสักใบลูกอ่าไม่มีครับไม่เป็นไร สองหมื่นสามบวกอีกเจ็ดสามครับเท่าเดิมแค่มึงปั๊มหนึ่งกิฟสกิลทิ้งหน้ามันครับอือ อือแล้วก็โจสองใบจัวฮิวจัวเกษาโอเคแล้วก็ลุกแล้วก็ตีเรื่อยๆครับ อ่าก่อนทิ้งท้ายแล้วโอเคก็น่าจะเล่นเล่นท่านี้ครับท่านคนนี้ครับสกิลครับโซบาสักสี่ใบเลย โจกันหนึ่งใบชิวอีกสองหมื่นอ่ะเป็นโจได้ตัวมันอีก <laughs> คนเรามันจะเก่งอะไรกันนั้นพีจีครับทิ้งอาจจะทิ้งเป็นอะไรเดีย ทิ้งเกรดสามเหรอทิ้งอันจูสักใบก็ได้อ่ะทิ้งอันจูสักใบครับเยอะไปละมีเกรดสองเกรดหนึ่งเซตหน้าทิ้งไปเลยการ์ดอ่ะอันนี้ก็การ์ดไปเถอะครับมันยังไงมันไม่น่าใช้แล้วติ๊กเจ้าอ่ะเคาน์เตอร์ครับจบกันหนึ่งใบน่าจะเล่นท่าวนครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเล่นท่าวนยังไงอ่ะก็ไลค์ครับอันจูก็แน่นอนครับได้ฟอร์สหนึ่งใบถ้ารู้สึกว่าคุณจะเด็กเอาคุณไม่ควรเล่นท่าอะไรที่มันควรจั่วหรืออะไรแล้วก็ตามครับแน่นอนครับเราต้องเล่นน้องคนนี้ครับสเปียนาครับคอสเปียนาสักข้างหนึ่งเนาะสเปียนาก็เก็บ หน้าแวนหรือเดนก้าแต่เดนก้าผมไม่ได้ก็เล่นเป็นเก็บอันจูครับแล้วก็สับเด็กเล่น อ่ะจะมาดูกันว่าจะเล่นยังไงครับ เรามีทีรัวอยู่เนาะแต่บัสอ๋อเขาจะชาร์จด้วยครับอ่ะเราจะเล่นท่าทีรัวนั่นเองครับผมอ่ะแล้วก็คอเป็นน้อง คนนี้อ่ะช่วยในการเก็บ แล้วก็ยังมีน้องคนไหนอีกอ่าคนไหนคนไหน ที่จริงอ่ะเราเล่นก้าอาจไม่ได้เล่นแล้วก็เล่นท่าเป็นเพอร์ล่าเพอร์รี่ปกติเลยก็ได้ผมอ่ะทิ้งไป แล้วก็คอเป็นอ่ะน้องคนนี้ต่อ อืมรับบูทรับบูทไม่ได้ใช้ครับพูดตรงๆเลยตอนนี้อ่าคอ ไม่ต่างกันเนาะพาวอ่ะคอวันนี้ไป จะมาดูกันว่าวนกองทันเปล่ายังไงอ่ะสุดท้ายก็จั่วหนึ่งใบอ่ะก็คือแวน ยังมีดอออกผมว่าดอออกหมดแล้วแหละอืมดอดอทิ้งต้นเกมสามแล้วก็ได้เช็คได้ตั้งสามรอบเนาะ อืมดอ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 หนึ่งดอสองครับดอสามมันมือยังไม่กัดโอเคดอสี่หมดแล้วแปลว่าแวนตีเต็มที่สองได้ อันนี้ก็วนจั่วหนึ่งยังไงไม่เอาครับอ่ะก็ การตีไปคู่นี้เลย <laughs> อ่ะเอาข้างลงก่อนครับ เราไม่ได้กะเล่นท่าไอ้ยกเพล่าเพล่คุณจะเล่นท่ายกเพล่าเพล่ก็ได้ผมอันนี้ไม่ไม่มีใครห้ามครับแต่ก็อ่ะผมจะเล่นท่าทีรัวแทนนั่นเองอ่ะก็ตีที่สามแปดครับไซแวนอ่ะแล้วก็ข้างนี้ก็ตีโคตรจะแรงครับโอ้โหกี่กิฟต์เนี่ยหก แปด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  เก้าหมื่นหกครับไซแวนครับแล้วก็ skill ครับอ่าเอาแก๊สเกรดสามเก็บใต้กองก่อนนะผมแน่นอนครับเลือกเป็น ทีรัวของเรานั่นเองครับผมอ่ะทีรัวไป ใต้กองครับแล้วก็เข้าโซ่จบกันหนึ่งใบก็แปลว่าคุณก็ deck ไม่เอาเหมือนเดิมอ่ะโจคีไปโหซึมอ่ะแล้วก็ van ตีครับบ้านหนึ่งครับยกสเปียร์หน้าเลยก็ได้ผมเพราะว่าเราจะเล่นท่าหายเดมต่อเนาะ turn หน้าแล้วก็ได้หนึ่ง gift เหมือนเดิมครับตียี่สิบสามแล้วก็แน่นอนครับเราจะเลือก call เป็นทีรั่ว โอ้โห trig <laughs> เรือ อันนี้คือกาปิดนะครับถ้าถ้าเล่นท่านี้ก็คือ trig เรือสองใบ คือถ้ามันต้องได้เอาสัก trig เออเนี่ยมันอยู่ที่อะไรอันนี้ผมแบบสับมั่วๆนะแบบจำไม่ได้เลยอันนี้อ่าผมก็สับมั่วๆไป มั่นใจผมเอาทีรัวไอทีรัวอันจูไปล่างแล้วยี่สิบสามครับไซแวนอันนี้ก็เห็นยกครบสามใบแล้วก็คือเออในการลุกของมันเนาะผมบอกลืมบอกก่อนต้องยกสามใบถึงจะทำเทคได้เองก็ทีนะครับเช็คคิวพาวนี่ฮิว ฮิวอันจูก็ได้ครับไม่รู้ฮิวแล้ว ขอคีได้ไหม อืออ่านจูชิบหายครับไม่ได้คีไม่เป็นไรครับ โหทีรัวตีโคตรแรงครับปั่น wave ต่อไปเป็นตีอยู่ที่โอ้โหเจ็ดหมื่นสามเป็นหมื่นสามครับแล้วก็จะมาต่อสู้ครับบาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งไว้ผมจะทิ้งอันจูเลยครับ อ่าแล้วก็ลุกอีกรอบแล้วก็ตีหนึ่งรอบครับอ่าข้อดีคือไม่จั่วแล้วไม่เหมือนเลยนะครับอ่ะก็วันนี้เราสำหรับ deck อันจูวิธีการเล่นก็อาจจะคลิปนานหน่อยต้องขออภัยแล้วก็ด้วยความว่า deck นี้มันเล่นได้หลากหลายมากๆแล้วก็สาเหตุที่ผมยังใส่น้องคนนี้อยู่ art นี้ด้วยเพราะว่าอ่าสลิดอันนี้ <laughs> มีเหตุผลเดียวเดียวเลยครับผมเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรมันเป็น art แบบ art original เนาะอ่ะก็ชอบดีอ่ะสำหรับอันนี้ก็ตอนนี้เนาะสำหรับ deck ของอันจูเป็น deck ที่แบบเล่นได้เรื่อยๆชิวๆแล้วก็เป็น deck ที่มือค่อนข้างจะหนาเลยครับหนาแบบหนามากๆอ่ะคือแบบการ์ด cover ครับยังถ้าตกทิ้งอีกก็การ์ดหนาอีกกว่าเดิมครับนะ ก็วันนี้นะสำหรับอันจูก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปสำหรับ format มีก็เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันครับ